สวัสดีครับ ผมชื่อพรหมาแสงสีงามนะครับเป็นคน ต่างจังหวัดนะครับ อยู่สุรินทร์ครับ แต่ย้ายถิ่นมาทำกินที่ฉะเชิงเทราครับ ก็ผมมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายขนมนะครับ เป็นขนมของฝากทั่วไปครับ ที่ผมผลิตแล้วก็ทำเองทั้งขายปลีกขายส่งนะครับ ขายที่เน้นๆคือขายที่ตลาดน้ำบางคลานะครับผม เหตุผลที่ผมเข้ามาทำ ออนไลน์ Alpha ออร์แกนิกนะครับผม ก็คือผมอยากมีรายได้เป็นกระเป๋าที่2ธุรกิจที่3ไว้กินไว้ใช้ไว้ส่งลูกเรียนสูงๆครับ อยากจะมีสภาวะเงินไหลคือ passive income ครับ เพราะว่าอาชีพผมเป็นอาชีพพ่อค้าเนาะถ้าวันไหนผมไม่ได้ทำงาน ผมก็จะไม่มีรายได้เข้ามาครับ ผมก็เลยอยากมีรายได้ทางช่องทางออนไลน์ทางนี้ด้วยครับผม ครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำ Alpha ออนไลน์นะครับผมก็เจอวิกฤตเหมือนกันครับ ไข่วัตถุดิบในการทำขนมจากไข่เนี่ยจะขึ้นราคานานๆขึ้นแต่มีแต่ขึ้นกับขึ้นไม่มีลงคำว่าลงไม่มีครับในแต่แก๊สในน้ำตาลแต่ถุงวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการทำขนมครับจะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องลงทุนทุกวันด้วยนะครับโดยเฉพาะซื้อไข่ แล้ววัตถุดิบอื่นๆน่ะแป้งน้ำตาลถุงอะไรพวกเนี้ยกลิ่นต่างๆที่ใช้ในการทำขนมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งซื้อทีหนึ่งก็หลักหมื่นนะครับ5หลัก5หลักขึ้นไปครับที่จ่ายของแต่ละครั้งนะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ที่ผมได้จากการเข้ามาทำ Alpha ออร์แกนิกนะครับ มีรายได้เข้ามาครับ5หลักบวกๆแล้วครับตอนนี้แล้วก็ได้สุขภาพดีขึ้นครับ ดีท่านไหนเรื่องข้อเข่าอาการปวดต่างๆ หายครับหายไปหมดเลย ผมแค่ทานตัวเนี้ยครับ งาดำครับ ทานงาดำตัวเนี้ย ควบคู่กับ ตัวเนี้ยครับ ถั่งเช่าผสมซิงค์ครับ อาการปวดต่างๆผมหายหมดเลยผมเป็นความดันต่ำด้วยนะ ทุกวันนี้อาการผมปกติแล้วครับไปวัดดู มันตอบโจทย์ครับมันควบคุมได้หมดเลยดีมากๆครับผม ครับ ผมก็ขอขอบคุณระบบออนไลน์ทีมงานของโค้ชครูไก่ แล้วก็โค้ชผู้นำทุกท่านนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาศึกษามาเรียนรู้แล้วก็ขอบคุณไปถึงท่านผู้ บริหารท่านประธานนะครับ คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลด้วยครับที่มีบริษัทดีๆสินค้าดีๆมาตอบโจทย์มาให้พี่น้องชาวไทยและต่างประเทศคือคนทั่วโลกนะครับ